เอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรักษาการในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือศรสเปิดเผยก่อนร่วมประชุมศรสว่าการที่นายสุเทพ เทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสยืนยันจะล้มรัฐบาลไล่นายกรัฐมนตรีปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งและไม่ยอมพูดคุยกับตัวเองนั้นเป็นการส่งสัญญาณว่าต้องการอยากแตกหักและเชื่อมีผู้อยู่เบื้องหลังนายสุเทพอีกหลายคนและการที่ประกาศรอคำตัดสินคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชและศาลรัฐธรรมนูญแสดงว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมและเชื่อว่าอาจนำไปสู่การทะเลาะกันอย่างรุนแรงหากคำตัดสินออกมาไม่ถูกใจฝ่ายใดส่วนการตั้งด่านความมั่นคงใกล้กับเวทีชุมนุมกปปสและพบอาวุธปืน เอ็ม สิบหก ขนาด สิบเอ็ด มม รวมไปถึงกระสุน สองพัน นัดและอื่นๆอีกมากเนี่ยนะคะโดยผู้ต้องหายอมรับสารภาพแต่ไม่บอกว่าจะนำไปไหนแสดงออกชัดเจนว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นไม่ได้ชุมนุมโดยสงบสันติปราศจากอาวุธนอกจากนี้การรวมเวทีการชุมนุมในสวนลุมพินีแห่งเดียวจะอ้างและอ้างจะไม่เคลื่อนนั้นก็ไม่สามารถเชื่อถือได้โดยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่ามีประชาชนจากจังหวัดกระบี่พังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีชุมพรจะขึ้นมาร่วมชุมนุมด้วย
ฟันธงเลยน่ากลัว เพราะเพื่อไทยเขาไม่ยอมไม่ได้เขาถูกต้องอ่ะ เขามาจากการเลือกตั้งอ่ะ ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ อยู่ๆจะมีคนมาล้มล้าง มันก็ไม่ชอบธรรม แต่ถ้าองค์กรอิสระ ตัดสินเนี่ยก็น่ากลัวอีกเหมือนกัน ถ้าเป็นธรรม เขาก็รับไม่ได้ ถ้าปรากฏออกมามองแล้วไม่เป็นธรรมปัญหาเกิด ผมอ่านการเมืองไม่ผิดแล้ว
ส่วนการต่ออายุพรกฉุกเฉินหรือจะใช้พรบความมั่นคงหรือไม่นั้นร้อยตำรวจเอกเฉลิมระบุว่าเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีโดยเห็นว่าวันนี้มีพรกฉุกเฉินก็เหมือนไม่มีเพราะติดข้อห้ามศาลแพ่งเก้าข้อและจะไม่ขอร้องศาลแพ่งให้พิจารณาในเรื่องนี้เพราะไม่สามารถละเมิดคำสั่งหรือการทำงานของศาลแพ่งได้พร้อมยืนยันจะไม่ซ้ำรอยการชุมนุมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ